ไร่บ้านสวนสวัสดีค่ะ วันนี้ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ป้าจะพาชมดอกมะขามนะคะ ปีนี้มะขามออกดอกสวยมาก ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ด้วย เพราะว่าฝนดีนะคะ นี่ก็พันธุ์สีชมพูนะคะกำลังโต ต้นนี้น่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะกำลังออกดอก ให้ผลปีสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าจะน้อยๆค่อยๆน้อยๆไปก่อน เพราะเขายังต้นเล็กอยู่ สีทองนี่ก็จะออกดอกเยอะมาก ปีนี้ ต้นข้างหน้านี่ออกเยอะมากเลยค่ะ หวาน เนื้อนุ่ม มะขามเพชรบูรณ์เนี่ย เขาจะหอมหวานเนื้อนุ่มนะคะ หวานมีเสน่ห์ ไม่ใช่หวานเฉยๆ กินเยอะๆได้อะนะคะ เนี่ยออกดอกเยอะมากนี่สีทองนะคะ ฝนดีฝนมาเร็ว ข้อเสียคือปีที่แล้วเก็บมะขามไม่ทันกันเป็นแถวเลยค่ะ เพราะฝนมาเร็วเกินไปตั้งตัวไม่ทัน ปีนี้ก็ออกดอกเยอะเลย ออกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ก็ออกเต็มต้น เต็มพอประมาณนะคะ ถ้าดกมากๆเนี่ย บางครั้งก็ออกจะทำให้เป็นปัญหา ก็ต้องตัดกิ่งตัดแต่งบ้างค่ะ ฝักจะได้สวย เพราะถ้ามันแย่งกันออกมันก็ฝักเล็กๆๆๆใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้ดอกใหญ่ดอกสวยมากเลย ผลดีมากเลย เนี่ยนะคะ แล้วก็มาดูต้นนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกขันตีนะคะ คือพวกนี้ต้นแก่ ซึ่งเราจะต้องตัดแต่งเหมือนกัน แต่ว่ายังมาไม่ถึง ต้นแก่เนี่ย พอเขาออกฝักเยอะ ฝักมันก็จะรีบอ่ะ จะแฟบจะอะไรจะจะบอกไงดีภาษาลาวรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ภาษากลางเอ่อพูดไม่ได้ คือมันขายไม่ได้ มันเป็นแมงอ่ะ แล้วก็เราต้องมาตัดแต่งนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาเนี่ย สองต้นนี้ต้องตัดแต่ง ตัดสูงให้มันแตกพุ่ม ส่วนที่มะขามพันธุ์แย่จริงๆเนี่ยต้องตัดตอ ตัดทิ้งไปเลย มะขามกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ มันมีนะมะขามหวานกระดูกที่เขาไม่ค่อยนิยมกันแล้วเป็นพันธุ์เก่าๆ อันนี้ก็สีทองนะคะ เนี่ยมะขามต้นนี้ก็ออกดอกเยอะมาก ออกดอกสวยมากเลยค่ะ คือดอกมันใหญ่ความชื่นใจของเกษตรกรก็เห็นต้นไม้เราออกผลดีนี่แหละค่ะ อันนี้สีชมพูนะคะ สีชมพู ก็ออกดอกพอได้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้อะไรเยอะเลยเชียวแหละ แต่สีทองเขาจะเยอะกว่า นี่นะคะ นี่ก็มะขามต้นแก่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าผลเขายังดีอยู่รสหวานเชียว เห็นไหมคะ กิ่งก้านเขาเนี่ยเริ่มจะแก่จะอะไรแล้วค่ะ แต่ว่าให้เราดูที่รสชาติดูที่ผลว่าควรตัดแต่งหรือยัง ถ้าผลยังออกมาดีขายได้แล้วก็ไม่ต้องไปตัด เพราะว่าเราก็เก็บได้นี่ไม่สูงมาก เก็บได้ขายได้ ตัดแต่งก็จะได้ขายก็สองสามปีนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นข้างหน้านี้ก็ตัดแต่ง อันนี้ผลไม่ดีเลยดกมาก แต่ขายไม่ได้ เก็บแล้วปอกเปลือกออกมา เสียหมดเลย มันจะเป็นดำๆด่างๆอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ มันจะไม่สมบูรณ์แต่ต้นนู้นโอเคอยู่ ต้นพวกนี้โอเคหวานอร่อย ต้นนี้ตัดแต่ง อันนั้นสีชมพูก็ตัดแต่ง นี่ ดอกเยอะมาก ต้นนี้เหมือนกันนะคะ ดูแล้วเหมือนเขา เหมือนเขาเก้งก้าง แต่ว่าผลรสชาติอร่อยมาก ยังไม่ตัดนะคะ อ่า สวยไหมคะไร่ป้าสวยไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายดูว่าบำรุงต้นเล็กเนี่ย ที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ยให้ให้ ให้สมบูรณ์ได้ยังไงที่จะออกฝักออกผลดี บางครั้งเราทิ้งต้นเล็กปลูกไว้บางทีเขาบอกว่าอย่าเพิ่งบำรุงปุ๋ยอย่าเพิ่งปล่อยจนมะขาม แคะแกรน ไม่โตสักทีนะคะ อันนี้ป้าให้ดูนะคะ อ่าไร่บ้านสวนขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ